นี่คือชีวิตจริงของผม ผมติดเกม ทุกวันหลังเลิกเรียน ผมจะรวมกลุ่มกับเพื่อนเล่นเกม ผู้ใหญ่มองว่าไร้สาระ กลัวเสียการเรียน ผมอยากพิสูจน์ พิสูจน์ยังไง ก็เล่นให้มากขึ้น ฝึกทักษะ วางแผนการเล่น จัดตารางชีวิต จริงจังกับมัน ผมไม่ได้ฝัน หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าเด็กติดเกมสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศได้ ทุกวันนี้ผมยังคงเล่นเกม และจะคอยแนะนำ คอยแก้ปัญหา เราจะสู้ไปด้วยกัน และเราจะไม่หยุดไว้แค่นี้ เป้าหมายของคนเราต่างกัน ที่เหมือนกันคือการได้ลงมือทำ